เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ก็พบกันอีกเช่นเดิม วันนี้ ก็จะ เอาเริ่ม ตั้งแต่ตรงที่ ร่ำเรียนวิชากันมา เพราะว่าได้บรรยายเรื่องธรรมชาติ เรื่องความน่ากลัว ของธรรมชาติที่มีแตกต่างกันไปในแต่ละที่ ซึ่งครั้งกันนั้นคงไม่แตกต่างอะไรกันนัก เพราะว่าความเจริญยังไม่มี ป่าเขายังหนาแน่นนะ เพราะฉะนั้นคนก็เลยกลัวเรื่องผีสางนางไม้เทวดา เมื่อกลัวแล้วก็ต้องทำไง ก็หาของดีเข้ามา เรียนวิชาอาคมจากครูบาอาจารย์ นะ ก็น่าจะเป็นจากเมื่อครั้งกระโน้นโบราณนะอาจจะมีฤาษีบ้าง เรียนกับพระภิกษุบ้าง พระภิกษุผู้เคร่งกรรมฐาน ก็เรียนกันมา เรียนแล้วก็ ถ่ายทอดกันมาเรื่อยๆ มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ บริวารเยอะ เหมือนอย่างกับครั้งขุนศึกสี่ขุนศึกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เมื่อปลายรัชสมัยก็เริ่มสงบแล้ว ไม่ค่อยได้ทำการรบรากันแล้วก็ แยกย้ายไปอยู่ตามที่ต่างๆ ท่านหนึ่งนี่เก่งวิชามาก อาตมาจำชื่อไม่ได้ ไปอยู่ทางภาคอีสาน โอ้ก็เปิด สำนักสัก โอ้โห ลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะ ลูกศิษย์ลูกหาต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นก็ ถ่ายทอดกันไปเต็มภาคอีสานหมด <laughs> คราวนี้เนี่ย ก็ไปรับขันมารับอะไรมาตั้งแต่ รุ่นบรรพบุรุษแล้วอ่ะ วันนี้ก็ พอคนที่รับมาก็ไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวอะไรว่า รับมาแล้วก็จนของที่รับมาในพานในถ้วยในขัน เหี่ยวแห้งเฉาก็เก็บทิ้งเก็บอะไรอะไรไปแล้ว เก็บทิ้งไปแล้ว ก็ไม่รู้ว่าตัวเองมีหรือไม่มีก็ไม่รู้แล้วคราวนี้ลูกหลานนะ ก็ไม่ได้ดูแลไม่ได้ อะไรก็แต่ว่าของเหล่านั้นก็ยังอยู่ได้คือ พระเวทพระมนต์จิตวิญญาณ บางคนนี่ถึงกับขนาดขั้นเลี้ยงผีได้เลยนะความสามารถ เก่งกล้าวิชา คราวนี้พอ เรียนวิชาเก่งกล้าเลี้ยงผีได้แล้วควบคุมไม่ได้ ชักเริ่มควบคุมไม่ได้แล้วก็ ตกเป็นอำนาจของ เหล่าวิญญาณเหล่านั้น ตกอยู่ในอำนาจของเหล่าวิญญาณเหล่านั้น แปรสภาพ กลายเป็นปอบบ้างผีฟ้าบ้าง อะไรต่ออะไรไม่รู้ละ นี่ลูกหลานไม่รู้เรื่อง พอคนนั้นละสังขารมันก็ถ่ายทอดมาเรื่อย เพราะว่าไม่รู้จะเอาอะไรไปทิ้ง ขันก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเหลือแล้วไม่ให้เห็นแล้วไม่มีให้เห็นแล้ว นี่คือที่มาของเชื้อ อันนี้พอสมัยปัจจุบันนี้คนที่มีเชื้อพอที่จะสำแดงอะไรได้บ้างเนี่ย ก็เริ่ม สำแดงให้เห็นสำแดงเปิดสำนักบ้าง เปิดตำหนักบ้างเป็น ร่างองค์ทรงเจ้ากันบ้าง คนที่เห็น ก็อยากจะมีอยากจะเป็น อยากจะดังเหมือนเขาบ้าง และบังเอิญนะ <laughs> ถ้า เจ้าของสำนักเจ้าของตำหนักนั้นถ้าไม่มีคุณธรรมไม่มีศีลธรรม ก็แนะส่งเลยเนี่ยมีองค์เทพนะ มีองค์เทพมีเจ้าพ่อนั่นเจ้าแม่นี่จะมาอยู่ด้วยมีพญานาคมาอยู่ด้วยมีพญาครุฑมาอยู่ด้วยไปรับขันซะ ก็อยากเป็นเรื่องอยู่แล้วนี่นะก็ไปรับ บางคนไม่อยากเป็นเลย ก็ถูกคะยั้นคะยอให้ไปรับเอาไปรับมาแล้วมันไม่ดีเพราะ เจ้าของตำหนักเจ้าของสำนักไม่ใช่คนมีศีลธรรมอะไร ก็เพียงแค่จะยัดผีฝากผีของตัวเอง ให้ไป แล้วคราวนี้ก็ดูความเคลื่อนไหวของร่างที่มาน่ะของไอ้คนที่มานั่นแหละ นะ เป็นยังไงยังไง คนนี้ก็แกล้งทำเป็นโน่นเป็นนี่พอมาหาเจ้าของสำนักเจ้าของตำหนัก ให้รักษาโอ้มาทีไรมาทีไรก็รักษาหายทุกทีอาจารย์เก่งอาจารย์เก่งใหญ่เลยกันเนี่ย <laughs> อาจารย์เก่งใหญ่เลย ก็เชื่อใหญ่เลยก็นี่นะ แต่ทำไมพอไปไกลๆจาก ครูบาอาจารย์แล้วมันทำไมเป็นอีก ไม่นานก็เป็นอีก รักษาไม่หายได้สักที แล้วตกเป็นเหยื่อของเขาอยู่เรื่อย แล้วสิ่งพวกนี้เนี่ย จะอ้างจุดขายของเขาเลยก็คือ รวยทันใจ <laughs> รวยทันหาตาเห็น บูชาพญานาคแล้วรวย บูชาพญาครุฑแล้วรวย บูชาปู่ท้าวเวสสุวรรณแล้วรวย ก็ เอาเลย ไอ้คนที่เป็นมีเชื้ออยู่แล้วพอที่จะแสดงอะไรได้อะไรได้ก็ อะไรที่ดังก็พะอ้างเอาอันนั้นแหละนะอย่างปู่ศรีสุโธดังก็อ้าวเป็นปู่ศรีสุโธ ปู่อนันตะดังอ้าวเป็นพ่ออนันตะอีก สารพัดที่เขาจะอ้าง เพื่อโปรโมตตัวเองอะนะเพื่อโปรโมตตัวเองเป็นจุดขาย เอาวันนี้ก็คงจะพอตอนนี้ก่อนเนาะ มันเวลามันยังช็อตสั้นๆอยู่เอาก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร